อาจารย์เป็นหนี้เยอะไหม
ก็เยอะก็เยอะ
ผมถามหน่อยอาจารย์ไหนๆเราสนิทเป็นหนี้เพราะอะไรทำไมถึงต้องโดน
บ้านไง
ล้มละลายขนาดนั้นนะอาจารย์
บ้านอาจารย์ซื้อบ้านมันเป็นตั้งแต่สมัยงานแล้วงั้นตั้งแต่อาจารย์ทำงานประจำแล้วก็ส่งบ้างไม่ส่งบ้างผ่อนไม่ไหวแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดสำมะเลเทเมาสมัยตั้งแต่นานมาแล้วอย่างเงี้ยพอเวลาตอนหลังมาเนี่ยดำเนินคดีมามันก็นานหลายปีเนาะเราก็อยู่บ้านมาก็ผ่อนบ้าง
ครับ
อะไรขอยื่นในการผ่อนชำระอะไรบ้างอะไรบ้าง
อืม
เราก็ทำมาอย่างเงี้ยตลอดจนเราประคับประคองการเงินเราไม่อยู่เพราะจากความอยากได้อยากมีอยากเป็นซึ่งอาจารย์ก็เล่าอยู่ในไลฟ์สดตลอดเวลาว่าความโอ้อวดตามกิเลสตัณหาของตัวเองอยากได้อยากมีเงินทองจนไม่รู้ประมาณในการพอใจใช้จ่าย
อืม อืม
สุดท้ายก็นำมาซึ่งการเป็นหนี้มาซึ่งการเดือดร้อนใจจนธนาคารเนี่ยเขาสั่งฟ้อง
ครับ
ให้อาจารย์เนี่ยประกาศล้มละลายล้มละลายมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องปิดบังทุกคนสามารถรู้ได้ในราชกิจจานุเบกษาชื่ออาจารย์ก็หลาอยู่
อืม อืม ครับ
เพราะนั้นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็รู้ได้ตามเหตุตามปัจจัยอยู่แล้วซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้รู้สึกอายว่าเอ้ยคนจะรู้ว่าล้มละลายล้มละลายก็คนปกตินี่แหละก็สามารถทำทุกอย่างได้แต่แค่ต้องแจ้งแล้วก็เรื่องธุรกรรมทางการเงินเข้าไปเกี่ยวไม่ได้ไม่มีบัญชีธนาคารไม่สามารถลงทุนอะไรอย่างเงี้ยได้แต่เราก็
อืม อืม